อ่ะก็ลด เอ้ยอักไม่ลดมั้ง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่การวอลแคลน
ไม่เดือดร้อน
ไม่ต้องเดือดร้อนแค่คนโดนด่าในคลิป คลิปนี้น่าจะโดนด่าแน่ๆนะฮะเนื่องจากว่าเราจะเป็นค่อนข้างหนักเลยทีเดียว
บีไม่มี
โดนระเบิดบี
กันให้ดีที่สุดนะครับบีบียิงแฮกโดนครับบียิงแฮกโดน
ตายตาย
สวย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 กลางดักไว้นะกลางดักไว้นะนายพอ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 นาย
เบิด
ตายมึงบายเอาเฮ้ยยังรอดอีกเหรอไอ้สัตว์จับมาตาย
เหลือแปดสิบพี่
เออ
ตาย
แม่งโดนระเบิดกูมึงเนี่ย
เฮ้ยนั่นอยู่กลางใช่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่
ไปเสริมเอคนนึงไอ้นายวิ่งอ้อมไป
พี่พี่
พันกิโลด้วยไปสองคนไป
ทางลงบีตัวหนึ่ง
เอผมดันมาอยู่
อย่าประมาทเขานะ
หน้าบ้าน
เจ็บโคตรโคตร
คาดว่า skill ยิงน่าจะไม่ธรรมดา
บีตัวหนึ่ง
ผมรอซับพี่หมีแล้วกัน
มันเหลือสามตัว
ไม่มีคิดคู่นะพี่
มันยืนเหวออยู่เมื่อกี้
มาดันต้นกูปาระเบิดแล้วมา
ได้เลยพี่
ว้ายอยู่ข้างหน้าเลยสัตว์
ชาร์จชาร์จชาร์จ
ตาย
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว ไปเลย
มีดมีดมัน
โอ้หน้าเด้งว่ะ
ไม่ทัน
รอบนี้เราได้ win อย่าอย่าเพิ่งประมาท
เฮด perfect win ตัวอย่างว่าทีมตำรวจยังไงยังไงมันง่ายอยู่แล้ว ทีมตำรวจนี่โกเยอะๆครับ
แล้วก็โดนเอ้ย
ฮัลโหลขออักคนนึงดิ
ปาตัดบีแล้วครับปาตัดบีแล้วปาตัดบีแล้วประจำตำแหน่งครับ
พี่ผมปาแล้ว
ผมเข้าจุดผม
ไม่มีไม่มีบีไม่มีบีไม่มี
ไม่มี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 
บีไม่มีนะ
เออ
ใครปาควันไอ้นายควัน
ผม
ไม่ใช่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 
โอเค
นายดักไว้ดักตรงนั้นไว้ดักตรงนั้นเลยดักไว้เลยดักไว้เลยดักไว้เลย
ผมตายอีกลูกนึง ปาแล้ว
สองตัวตรงบันได
ต้องช่วยหมีแล้ววะไอ้นายเปลี่ยนมุมเอามุมที่เห็นก่อนเออ
เอเมียพี่
ไม่โดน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 
กลางมีตัวหนึ่ง
เอเออยู่ตรงกล่องไม้
ไอ้นาย
กลาง นาย ยิงดิ กูจะได้ช่วยทางเอ
กลางตาย
เออเราไว้นะเราไว้นะ
สวย
หลังรถถัง
กูได้ช่วยไอ้หมีได้หลังรถถังไม่มีไม่มียังไม่เห็นยังไม่เห็น
สองอีกตัวพี่อีกตัว
กลางตาย
สวยเต้น
มีตัวหนึ่งบี
ระเบิดบี
ไว้โทษว่ะ
โอ้โหไอ้เหี้ย
ตาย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 
โดนแฟด
กลางตาย
โอ้เจมาหมด ผมดันแล้วนะ
ล็อกให้อยู่ท่าน
เจ็บมาก
ขึ้นมาตรงบันได
อยู่บ้าน
เฮ้ยโอ้โหแม่
ซาชิมิไหม
เอาเดียวเดียวดิ
มีก็ได้พี่
ไม่ทันแล้วพี่
เจมเล่นกลางไหมเดี๋ยวกูไปเล่นเอง
โอ้โหพี่ผมไม่แม่นนะผมว่าพี่แม่นกว่าผม
เออมึงเล่นกลางไป
มั่นใจใน skill ตัวเอง
ฝึกเล่นดิเล่นไปเลย
มันไม่
ตายก็เพื่อนก็ยังซ้อนได้
คนในทีมใครแม่นกว่า
อย่าอยู่กับพี่นะกลาง
กูไม่ได้ด่าคนยิงไม่ได้เว้ยกูจะดูคนที่แม่งมึนแค่นั้นแหละ
กลางเอ้ยเอเอเอวิ่งเอวิ่งเอวิ่ง
กำลังไปเสริมกำลังไปเสริม
ไปเลยก็ได้ไปเลยก็ได้ไป
ยกมาเลยยกมาเลยยกมาเลย
ยกเลยยกเลย
ยกมาเลยยกมาเลย
ถ้ามึงคมกว่าศัตรูนั่นแหละคือมึงชนะ
อยู่บ้านมีมีตัดตัวนึงมีมีรออยู่กลางตัวนึงนะ
เอสองตัว
เอป่ะมันมันเข้าเอป่ะ
หลังรถถังสองตัว
จับกูเลย
หลังรถถังหลังรถถัง
นายนายระวังขึ้นกลาง
ดูอยู่
ตัวไว้เดี๋ยวไว้ไว้พันกิโลอ่ะไอ้นายนาย
ผมส่องอยู่พี่
ตาย
ผมคาดว่าน่าจะเอ
ยิงโดน
หลังหลังหลังรถถังพี่
รถถังแล้วนาย
สวย
ไปชีหรือเปล่า
กลางมีตัวหนึ่งกลางตาย
บ้านตาย
เช็คดี
บ้านเจ็บบ้านเจ็บตัวหนึ่งนะ
รถถังรถถังนะ
ซาชิมิซาชิมิอ้าวไม่ทัน
เออ
ไม่ทัน
ไม่ทันแล้วพี่
เอาคิวก่อน
โอ้ยถ้าเราเหลือเยอะซาชิมิไปก็ได้นะเนี่ย
เฮ้ยผิดหวังว่ะ
ใจเย็นทีมกันไอ้สัตว์โกยไว้เยอะเหอะเฮียทีมกันเล่นง่ายทีมบุกสิเล่นยากแต่เนี้ย
ใช่
ทีมบุกเล่นยากจริงไอ้เฮีย
เซตระเบิดเซตระเบิดบีเซตระเบิดบี
เป็นระเบิด
ไปรอแล้วไปรอแล้ว
ดีตาย
นั่นไงเกมไว งักไปเลยสิครัช
กอบโกยนี่เอาห้าโดนเลย
โดนระเบิดด้วยโดนระเบิดโดนระเบิด
เฮ้ยอย่าอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวอย่าเพิ่งหิวโอเคหิวได้เลยสัตว์
เปิด
เอ้าเฮียนาย
ตาย
ตายแล้ว
โอ้ยขอ
ซาชิมิ
ผมไม่หิวแล้ว
พี่
ทานเท่าไรก็ทานไม่หมดซาชิมิ
ต้องหน่อยต้องหน่อย
ไก่เกิน
เจมเป็นพี่พี่ยิงว่ะ
ซาชิมิ หงายท้อง
ไม่ไม่ได้
ป่าวิ่งชนกระสุนนะป่า
เจตนารมณ์
เอส แปดศูนย์หกศูนย์ ยิงกันโล่
เออ
ผมไม่ผมจะขึ้นเรื่องสามพี่มันไม่ขึ้น ระเบิดเซตบีระเบิดเซตบี
กลาง
บีเข้าบีเข้าบีเข้า
บีเข้าบีเข้า
บีเข้าตาย
สวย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 ท่าน
ปลาตัดให้ลุ่ม
กลางเข้ากลางเข้ากลางเจ็บแล้วพี่ไอตัวที่ยิงผมเจ็บแล้ว
เข้าสัตว์
อยู่ไหนแล้วกลางไปไหนแล้วกลางไปไหนแล้วเฟิร์ส
ชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย
เออเออ
ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
ไปไหนข้างหน้านี่เหรอ
ถ้าจะคาเฟ่
อยู่อยู่อยู่เอตัว
ทาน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 
บ้านอยู่บ้านเราบ้านเราบ้านเรา
แทงปะแทงปะ
นายดักไว้
ว้ายเจอแล้ว
ล่วง
ไหนพี่
กลางบ้าน
อยู่ข้างๆกู
จะซาชิมิหรือว่าไงเนี่ย
ไอ้นายไม่
นายเจ็บ
โจทย์เราคือหนึ่งวิน
โถมเอได้มาขอแบบเถื่อน
ทำไมทีมมันไม่บุก A วะกูว่า A ตีง่ายกว่า B นะ
ไอ้เหี้ยเอมันโดนโดน
โดนกูตัดกลาง
โดนไปสามตัวไอ้ที่กูลู
กูว่าเออะไอ้เหี้ยอักมันแบบเล่นได้อะ
ๆนายจำไว้เจ็ดศูนย์นะเว้ยเจ็ดศูนย์จำไว้นาย
รอบเมื่อกี้ทีมมันตอนมันดันมามันไปอยู่หลังรถถังไงมันไม่ยอมวิ่ง
ขาด
อืมมันอมันอไม่
ตัว
ใช่
ครึ่งครึ่งกลาง
ถ้ามันวิ่งเข้ามันก็ไม่แน่นะ
ไม่เอ้ยมันไม่ผ่าน
ผมเล่นอัพดีไหมเนี่ย เป็นคิดก็แหละ
อะไรวะไม่ไหวอยากสูบ คลิปอะไรวะ
บุกบีนี่กูว่าอักแม่งต้องเซียนพอตัวอยู่อะ
คือบุกบีบีเนี่ยตายระเบิดกัน
ตายตายระเบิดกันลูกขวดอ่ะเหี้ยที่แบ็คกด
เอเหงาเนี่ย ไม่บุกสักที
เหลือหกตัว
จำไว้นายเล่นเพื่อทีมไม่ใช่เล่นเพื่อตัวเอง
ผมก็เล่นเพื่อทีม
กูค้างเวลสามนานเหมือนมึงเนี่ยมึงดูดิกูค้างมานานแล้วแหละ
ผมค้างเวลสองพี่
สรุป
อ่ะถ้ารอบนี้มึงยิงได้แปดตัวกูให้มึงเวลสามอ่ะ เฮ้ยแต่แปดตัวมันเท่าไหร่วะ กูไม่เอากูไม่ลบเดทด้วยกูไม่ลบเดทด้วย
โอ้
โอ้ยเหี้ย
ตัวมันได้ตั้งสิบหกแล้วนะพี่มันน่าจะเวลสี่แล้วพี่
เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
แปดตัวกูให้แปดตัวไม่ลบเดทแต่กูให้เวลสี่อ่ะ
กลางเกม
โอ้ยเหี้ยเลยพี่
เตอร์ตัว
ผมแฮกรอ พี่แฮกต่ออยู่ตรงเคาน์เตอร์
เจมเจมยิงยากอยู่นะมุมนั้น
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไม่โดน มาจังหวะหยุดยิงพอดีเลย
มีป่ะพี่
เครื่องคิดเลขมีป่ะเครื่องคิดเลขมีเครื่องคิดเลขมี
ไม่โดน
หนึ่งแล้ว
ระเบิด
ระเบิด
อ้าว เดี๋ยวไปล้วงบีดีกว่าเฮ้ยต้องเอาเคาน์เตอร์ให้ตาย
ผมขอสแนปยิงเลยพี่
โอ้โหไม่เห็นตัวเลยเฮียโทษ
โอ้โห
โอ้โห
มันนั่งอยู่หน้าหลุด
หัวมันคนเล็กเลย
มันเอามันเอามุมเครื่องคิดเลขอะ
บียิงแฮกมา
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มาช่วยเลย
ไอ้ชิหืมแม่นจริงคมจุง นี่แหละที่ถึงบอก
เรียบร้อยเฮียมันยิงรอมึงอ่ะ
เออมันยิงรอมันก็เจ็บอยู่อ่ะโดนไปสามสี่เมตรสามสี่เมตรอ่ะ
โอ้ฝั่งคนที่หิวเลยเขาเดฟจริงๆอ่ะ
ออกมานี่กูหิวข้าวเนี่ย
โอ้
มึงโดนมุมซ้ายยิงฟรีตรงทางไปตลาดไอ้นายตัวหนึ่งนั่งรออยู่ตรงบันไดออกมาแล้ว
ยิงเคาน์เตอร์ไม่โดน
กลางสองนาย
เห็นอยู่มุมซ้าย
ไม่
ไม่หิวจริงเว้ย กันคือกันเลยวะ
เออ
ตะกิวมึงได้ถ้ามันเข้ามามึงอย่าเข้าไปหามันดิให้มันเข้ามาหามึงแต่เวลาน้อยแล้วนะ
ไอทาง เอ มาไม่ใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยขอเอขอเอเซตควันเยอะๆเซตควันเยอะ
เออเออระวังระเบิดระวังถังระเบิดอย่าอย่าวิ่งตัดไปทางถังอ่ะเพราะจะปาระเบิดลงถัง
วิ่งวิ่งเข้าในบอมไปเลย
โอ้ยปาติด
เราระเบิด
ไปเลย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 เดี๋ยวกันหลังให้เดี๋ยวกันหลังให้ไปเลยไปเลย
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์
โอ้โหโดนหลังยิงโทษว่ะ
กูคอร์สกลางให้
เฮ้ย
ช่วยช่วยหน่อยเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
กลางจะออกกลางจะออก
เคาน์เตอร์ตายเคาน์เตอร์ตาย
เดี๋ยวดิ เจาะเอแล้ว เจมส์อย่าวัดมุมนั้นเจมส์เสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเจมส์
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับมันวิ่งกลับ
จะเอาเลเวลก็ถอยมาจะเอาเลเวลก็ถอยมา
ผมเนียน
เกิด เกิดมา
โอ้โหแม่ง
โซนบีไม่มาเลยโซนโซนบ้านไม่มา
แล้วบ้านบ้านมาแล้วบ้านมาแล้วบ้านมาแล้ว
ตาย
ไม่มาทางบ้านเลย
เขาเตอร์ตาย
ตายเขาจะตาย
หลังมึงอ่ะ
กลางกลางกลาง
กูปิงไอ้เนี่ยดูปิงดิ
สวยเจม
เอ้ย
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มันออก
ควันเยอะ
ปิงว่า เริ่มได้ฟิลไอ้เหี้ยปิง
นี่ใช้กิจนานๆในสัตว์พอมาถือมีดกระดูกนี่ไอ้เหี้ยโคตรสั้น
เบิด
โอ้ย
โอ้ยกลางเจ็บมากลิกกี้เจ็บมากไอตัวอา
โอ้โหแม่ง
ลัฟฟี่เจ็บมาก
ตาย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 หนึ่ง
โอ้ยขวาเนียนขวาเนียนนี่ขวาเนียน
ตายพี่
ในบอมเนียนในบอมเนียน
กลางตายแล้ว
บอมเนียนพี่บอมเนียน
บ้านมันบ้านมัน
ตาย
บ้านมาบ้านมาบ้านมา
ตาย
สวยสวยสวย
บ้านมาสองบ้านมาสอง
บ้านมันบ้านมัน
มันเหลือตัวเดียว
บ้านมาสองบ้านมาสองไอ้เหี้ยเหวยตัด
เหลือตัวเดียวบ้านมาสอง
สี่เก้าศูนย์
เออ
เอ้ยมันเอาเรื่องซาชิมิมัน
โอ้พี่ต้นไม่แบ่งผม
เฮ้ยรอบนี้วอลอัพมานะไอ้เหี้ย
ปิงกูต้องยิงก่อน
อ่า
ไม่คิดจะโบยสักครั้งเลยพี่
โอ้ย
บอกแล้วถ้าพันกิโลได้แปดตัวกูให้เวลสี่
แปดตัวเลยพี่
เออกูไม่ให้หาของเลยด้วย
แล้วนะ
อ๊อฟซับชิปเฮียเอ้ยมุมเดิมเลย
เอากูตาย
โอ้ยโดนแปดเลย
โบอัพมานะเว้ย
โดดตายนะต้น
เนียนเลย
โอ้โอ้ว่าจะ
หน้ารถถังหน้ารถถังหน้ารถถัง
บีมันไม่มีคนกันนะพี่เนี่ย
นาย
นี่มันกันลึก
หลังอยู่
ที่วางตัว
พอเวลาเอเราเข้าไปมันมันจะดันกลับมาตัวนึง
ที่วางตาย
รถถังตายรถถังตาย
มากิโลดันเลย
กลางลงกลางลงกลางลง
ช้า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 
อยู่บีตัว
อยู่มุมมงมุมมงมุมมง
ได้
โอ้โหไม่
อยู่ตรงไหน
เราจะเอาหัวยิงไม่ถูก
สวยนาย
โอ้โหแม่งยิงกูโดนได้ไงเนี่ย
โอ้ย
ลึกลึกลึก
ระวังหลังมานะระวังหลังมาไอ้ต้นไปเก็บหลังก่อนต้นไปเก็บหลังก่อนเชื่อกูปล่อยข้างหน้าไปเลย ไอ้นายเฟฟ เดี๋ยวหลังบ้านจะมาตัวนึง
โอ้โห
อะไรของมึงเนี่ยต้นไอ้สัส หลังบ้านมาแล้ว
หลังมาแล้ว
ลงมาไงเมื่อกี้
บอก
มึงระแวงอะไรเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกลางต้องเข้าให้ได้เนี่ย เอมันจ่อไม่ได้
ไม่ไม่เอเอ
ติดลับติดลับฟี่อ่ะมึงจะไปวัดไอ้มึง
เอาระเบิด
เหี้ย
ลองลองขอลองที
อ่าอ่าอ่าเอาเลยอ่ะไอ้ท่านเอาไอ้ท่านลองอ่ะเอออ่า
ท่านเอาปืนมาดิท่านเอาปืนมาดิ เอาปืนมาดิสัตว์ไอ้เหี้ยจะติดเหี้ยมากมายปล่อยกูไอ้สัตว์
ปล่อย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 กูอยากเห็นใช่ไหมปล่อยปล่อย
ปล่อยปล่อยให้
เดี๋ยวกูกันกันช้าเดียว
ป ปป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 
<laughs>
เว้ยไม่เห็นมีเลยเหี้ยรับฟงรับ
มีมีรับปีนั่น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 อึกอึกล้มล้ม
อย่างดีสัตว์
เออไอ้เหี้ยมันโผล่นิดเดียว
มันนั่งอยู่ตรงนี้อ่ะเคาน์เตอร์
ตรงเคาน์เตอร์แล้วหลังไอ้นี่เครื่องคิดเลขด้วยนะ
ใช่
แบบมุมมันนิดเดียวจริงๆอ่ะแล้วแม่งนั่งอยู่มุมนั้นมุมเดียวอ่ะ
มึงลองกดเลเซอร์ให้ต่ำลงอีกกดเลเซอร์ให้ต่ำลงอีก
โอ้โหเฮียเจ็บ ไม่ดีกว่าเสียเปรียบโว้ยมันเห็นทั้งตัวไอ้สัตว์
กลางเจ็บวะพี่ตรงเครื่องคิดเลข
อยู่เคาน์เตอร์เฟิร์สให้มานี่เท่ว่ะ
พี่เฟิร์สคิดกลางกับผมไหมพี่เวลามันยิงใส่กระสุนเราค่อยเข้า
เวลาบีบแล้วไอ้สัตว์
โอ้ยเฮีย
เวลาบีบ
ลองดูไหมพี่
เยอะนะมันหลายคน
ได้ได้ได้
เวลาบีบแล้ว
ตีไหน
ตามกูมาเลยฮัลโหล ตามมา
ไอ้เหี้ยมันน่าจะโดนนะน่ะ
นั่งเนียนอยู่ขวานั่งเนียนอยู่ขวา
ตายแล้วเปิดได้แล้ว
โอ้โหโดนไม่ตาย
เฮ้ยโอ้โห
ที่วางที่วางบี บันไดบี
โดนแล้วโดนแล้ว
บันไดบีพี่กลางตาย
สวยดีรักพี่สัตว์
ได้หลังได้หลัง
กลางตัวหนึ่งกลางตัวหนึ่ง
ตาย
มาจากกลาง
บ้านมาบ้านมา
สองสองสองอะไรสอง โอ้
กระสุนหมด
พี่เฟิร์สกลางนะ
เอาใหม่ไหมเฟิร์ส
เฮียกูต้องเอาให้ได้สัตว์
อยาก
โอ้ถ้ากระสุนกูไม่หมดเอ้ยเฮียเหลือตัว
มึงจะอัดระเบิดเข้าไป
ดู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 ทุกคนดูทุกคนดูเฟิร์สทุกคนดูเฟิร์ส ปล่อยพี่เฟิร์สปล่อยพี่เฟิร์สโดนครับนี่
เอาไอ้ E-Sport ไปเพื่อน
ปักปักปักอืมตามไปสามเม็ดปัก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 โอ้ยโดนสวนครับโดนสวนยังไม่โดนฮะ ยังไงครับปัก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 โป๊ะไหมยังครับแม่
ยังยังเขาเรียกว่ามีเชิงเรียนรู้เรียนรู้
เอาเอาต่อต่อไหมเอาต่อไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาต่อต่อต่อ
ต่อไหมแน่แน่มีโดดมีโดดเปลี่ยนมุมมีโดดเปลี่ยนมุมโอ้ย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 อึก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 
ไปหนึ่งไปหนึ่งไปหนึ่ง
เฮ้ยกูลองหน่อย
กูไม่เอาแล้วกูไม่เอาแล้ว
อ่าหมีหมีจะลองหมีจะลองเอาไอ้เหี้ยนายเข้าไปแล้ว
กลางกลางเจ็บมาก
มีชัด
โอ้โหสองมือสองปลา
เจ็บมากกลางเจ็บมาก
โอ้ยสองตัว
สองตัวท้ายอยู่บี
หลุดวอลแล้ว
อยู่บีอยู่บีตัวนึงอยู่บีตัวนึง
คุมข้างในเลยเฮีย
ใต้เครื่องคิดเลข
เฮ้ยอืม
ปาระเบิดปาระเบิดหลอกเอ
ใช่ใช่ตรงคิดเลขอ่ะมุมนิดมุมหลืบนิดนึงอ่ะ
ไหนขอลองหน่อยดิ
มุมนั้นมันต้องขึ้นรถถังยิง
หมีหมี
มองเห็นนิดเดียวเหมือนกัน
ใช่เมื่อกี้กูพลาดที่ขึ้นรถถังยิงอ่ะเนี่ยเห็นน้อยเลย
ดูท่านดูท่านครับจังหวะนี้ยังไงครับ โอ้ยหมีล่วงไม่หมีล่วง
เอามา
ดูท่านเดืออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระเบิดมา
บีบีบีนายนายนายอยู่ขวาขวาขวาเนี้ยน่ะเจ็บแล้วนายเจ็บมากเจ็บมาก
เออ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 ล้มไอ้เหี้ยล้ม
เจ็บเจ็บ
โอ้ไอ้สัตว์ตายแล้วไอ้เหี้ยมึงต้องประกบกันสองคนถึงจะยิงได้ไม่ยิงพุ่งไปสามตัวไอ้สัตว์
โอ้โหเหี้ย
ตีเข้าได้แล้วเพื่อน
ขมพวกแม่งเลย
นายยิงไม่โดน
เฮ้ย
เออบ้านมา
ช่วยช่วยนายหน่อยช่วยนายหน่อย
ไอ้ดันตาย
นายดันมาดิ
ที่วางบีที่วางบีที่วางบีได้
โอ้ยเหี้ยไม่ได้บ้าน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 
บ้านบ้านบ้าน
ไว้บ้านมาตัวนึง
ไอ้เฟิร์สเฟิร์สบ้านมาเฟิร์ส
ยัด
อยู่บันไดบีอ่ะหมวกหลุด
มาแล้ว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 
โอ้ไม่โดนอ่ะ
บันไดหลัง
สักตัวก่อนเฟิร์สอ่ะตัว
ตัวนี้อยู่บันไดหลัง ขึ้นมาแล้ว
โอ้
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูรู้แล้วมันต้องยืนตรงไหน
ห้องแจมกลาง
ให้กล่องเลยผมยิงเม็ดเดียวเลย
คือกูยิงมันโดนสามเม็ดอะ
อย่าไปวัดไอ้สัตว์
ใครเอาสไนมาเนี่ย
ทำดีดีอ่ะเจ๊หนวดเอาสไนมา
มากูอัพ
โดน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 เม็ดเดียว
เห็นได้หนวดล้มเลย
เนี่ยปืนกู
โอ้แล้วไม่ตามวะ
อยู่บีสองตัวมีที่วางตัว
ตาย
เชี่ยตัวยิงแฮกตายสัตว์จะไม่เห็นตัวเลย
มาละผมเข้ามาแล้วเนี่ย
ฉันพอแล้วพอที
ต้องล้มบอส
อยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้องอยู่หลังกล้อง อยู่ลงมาได้
อยู่บันไดหลัง
เฮ้ย
เอ้าไอ้เฟิร์สยิงอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไม่เห็น
มันดูจองมาดีเลยไอ้เหี้ย
กลางพี่ลงตลาดแล้ว กลางลงตลาดแล้ว
เอ็มไวปะ
เออเออเออล่วงหมดไอ้สัตว์ระเบิดมาตาย
กลางลงตลาดแล้วพี่กลางลงตลาด
หมอไปแล้วเหรอ
หมดเอาไปเลยหนึ่งเวล
ดีไปไปแล้ว
นี่พี่
เอ็มไวปะ
หมอผมหมดเลย
ไอ้ไว้ไอ้ไว้
โอเค
โอ้ยเหี้ย
เว้ยเราก็ชนะแล้ว
ก็อึดแล้วเนี่ย
เกมไวไหนอะพี่ไวไหนอะ
เอเอ
แล้วเราชนะขาดแล้วไอ้เหี้ยเก้าต่อสี่แต้ม
เลยเนี่ย เอไว้ไปเหมือนเดิม
ระวังระวังเคาน์เตอร์ระวังเคาน์เตอร์
พี่เคาน์เตอร์ช่วยหน่อยเคาน์เตอร์หน้าเด้งเคาน์เตอร์
ไม่อยู่แล้วนะ
ช่วยหน่อย
เคาน์เตอร์ตาย
ตาย
ตาย
เข้าเข้าได้แล้วพี่
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
ตายเลย
บ้านมันบ้านมัน ลัฟฟี่ยังไม่ตายใช่ไหมไอ้สัตว์
เจ็บ
อยู่กลางอยู่กลาง
โอ้เจ็บเจ็บมาก
อยู่ทางซ้ายพี่ไปเคาน์เตอร์
เจม
โอ้เจ็บแล้วรับพี่
โอ้โห
ทางบ้านมันบ้าน
อยากจะบอกว่าอยากจะสาบส่งเป็นซาชิมิสักตัว
อยู่บ้านมัน
เจอแล้ว
อืม
เออไม่เลื่อน
และไอ้นายก็ได้แค่หกตัวตายไปตั้งแปด
ผมขาดอีกสามตัว
โอเคเจอกันคลิปหน้า